Good looking ball. There could be a chance now. And it's still on for him. Cristiano. Oh, a goal! And an own goal at that. And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
สวัสดี ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง thankzaki Gaming ครับ และตอน นี้ครับเพื่อนๆ
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
กำลังชมเกมการแข่งขันนะครับ ระหว่าง Rock and Roll ครับเปิด บ้านการ ต้อนรับการมา เยือนของทีม
And what a last day scenario we have.
vikings ครับ ตอน นี้เรากำลังอยู่ใน ลีกของ
Will they clinch the title here and now?
อ่า South
It's the Dream Destroyers, and they take on the Raiders.
Asia นะครับ โอเคฮะ เริ่มเกมกันครับ
Well, it all comes down to this, Derek.
มาครับ กุมต้าฮะ
They know a win here and they are the First Division champions.
พาบอลขึ้น ไปฮะ
High stakes, big prizes, but this is what football's all about.
เล่นมาที่ ฟังไปที่แชสซี่ครับ อย่าดาวครับ
Really looking forward to this one.
ฟังโอ้โหต่อบอลกัน โอเคเลยฮะ
Krishna.
อ่ะมาที่ thankzaki ครับ เซตกันใหม่ครับ อุมตาครับยังไปไม่ได้ครับ
And back with Harris.
และจังหวะนี้บาบูครับ steal ได้แล้ว แล้วก็เปิดมาทางด้านริมเส้น
An awful lot of green space to run into.
ครับ เอาละฮะเป็นการบุกของทาง Rock and Roll จังหวะ นี้
Interception to snuff out the danger.
สกิดไว้ได้ฮะ
Straightforward piece of goalkeeping.
บอลอยู่กับแชสซี่ครับ เล่นเร็วมาทางด้านของเดนิสกลับไปที่ฟรังครับ เซตเกมกันใหม่ มาที่ โมฮิตโมฮิตคอปเปอร์วิ่งแล้วจ่าย
And back now with Cristiano.
ลูกนี้อื้อหือสกิดได้สวยครับ
Lovely ball over the top.
แล้วก็เป็นจีเมนัสครับ อ้าวจีเมนัส
Well, they couldn't quite muster a real threat.
เอาครับ Rock and Roll เคลียร์ขึ้นมาครับ โทนาฟโมงเคลียร์เอาไป เอาไม่อยู่ครับ แล้วก็โมฮิตสกิดได้ครับ
Oh, wasteful from the Destroyers.
เดนิส
Krishna.
เอาฮะ มาเซตกันใหม่ครับแชสซี่ เล่นกับทางด้านของอันแชสซี่เนาะ
Dennis.
แล้วก็ชิปให้กับทางด้านโมฮิตครับ ได้ไหมครับ จังหวะนี้ไม่ได้เนาะ ต้องเคลียร์แล้วครับ Rock and Roll โอเค พาบอลขึ้นมาใหม่ครับ รักฮาครับ แล้วจังหวะนี้กองหน้าแล้วอู้หู
Well cleared away.
thankzaki เคลียร์ไปก่อนครับ เดนิสเก็บได้อุ้ยโดนบีบหนักครับแชสซี่ แล้วต้องคายมาใหม่ครับ บอลอยู่ที่โมฮิต กลุ่มต้าขึ้นไป โอ้โห สกิดไว้ได้ฮะ
Well, they did have the ball, but not anymore.
บอลอยู่กับบาบู บาบูรอเพื่อนเติมครับ แล้วเซตกันใหม่ครับ อยู่ที่ G minus
Well, the attacking options appear plentiful.
โอ้โหแล้วยิงลูกนี้
Well, he couldn't worry the keeper with that effort.
อันแชสซี่ยังไม่ปล่อยฮะในประตู มาใหม่ครับ
Gives it a go.
อุ้ยแล้ว ดีครับขวางได้
Putting his body on the line.
ยาดาฟครับ
Well taken away. He won the ball.
โดน สกิดแล้วจังหวะนี้จังหวะสวยครับ บาบูนพาบอลขึ้นมาแล้วโอ้โหด้วยด้วยทักษะส่วนตัวครับ แล้วบาบูจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยฮะ
And a goal! Now they have their opener, and now they can celebrate.
โอ้โหเป็นจังหวะ การโซโล่ เดียวของทางด้านของบาบูมินโฮนะครับเนาะ
Well, as you can see, it's a decent strike, but I'm not sure about the keeper here.
เอาละ ครับ Rock and Roll นำทางด้าน
She can't be beaten inside that near post.
ของ vikings ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Well, the Raiders restart the match. Is there to be a response from them here? There needs to be.
โมฮิตเห็นกุมตาวิ่งจังหวะนี้กุมตาเอาบอลลงแต่ว่าอื
And no problems whatsoever for the goalkeeper.
อได้ประตูครับ เก็บบอลไว้ได้ แล้วเซตกันใหม่ครับ Rock and Roll ค่อยๆไปฮะค่อยๆไปโอ้โห แตะยาวแล้วเสร็จเดนิสเลยครับ
Well, they couldn't keep possession.
เชสซี่ครับ ฟรัง thankzaki ยาดาฟ
Krishna.
โอ้โห ยังหาช่องไปไม่ได้ฮะทางด้านของ
And Cristiano has it now.
vikings อ้าวแล้วฟังช้าเสร็จบาบูครับโอ้โหมาเร็วฮะจังหวะนี้thankzakiเอาไงครับเจอกับบาบูโอ้
Effective challenge.
โหเอาไม่อยู่ฮะแล้วตัดเข้าในครับบาบู
Getting forward. Can he take advantage?
อือหือ กองหน้าของเขาครับยังคึงบอลยังเล่นไว้ได้อยู่ น่าจะรอให้เพื่อนหาช่องก่อนครับแล้วเจาะไม่ได้แล้วเอาเรา มาใหม่ครับมาใหม่เปิดเข้าไปจังหวะ
It needs an accurate cross.
นี้เข้าซองในประตูไปครับ
And far from the ideal cross. Keeper's ball all the way.
เล่นเร็วแล้วโอ้โหเปิดไม่ดีฮะ
Throw-ins given. No real conviction in the challenge.
กราโดกราด้าครับบาบูครับ เปิดเข้ามาลูกนี้thankzaki
Played into the box.
บกออกไป
Well, he wasn't messing around with the clearance.
อุ้ยฟรังครับเคลียร์แล้วกุมตาแล้วอ้าวจ่ายกลับมาไม่ดีแล้วบอลมันคลุกคลิกครับ
Good bit of pressing.
อุ้ยเอาครับโมฮิตเก็บได้จ่ายที่แชสซี่
Excellent refereeing.
แชสซี่ยังไม่ไปฮะค่อยๆเซตครับ
Advantage in operation.
บอลอยู่ที่เดนิส เดนิสหาช่องจังหวะนี้ไปฮะแชสซี่ไปแล้ว
Now, what can they do from here?
แช สซี่เอาไงครับแชสซี่โอ้โหแล้วเดนิสโฉบเข้ามาครับโอ้ โห
He got nothing but ball.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
He's conceded the corner.
เป็นเตะมุม โมฮิตจะเป็นคนเตะครับ โอ้แล้วจังหวะนี้โอ้โหสกรีนเซนเตอร์ได้ดีด้วยครับร็อก
Over it comes.
แอนด์โร
And clearing it away.
โอ้แล้วจะเล่นเร็วเลยหรือเปล่าครับเนี่ย เอาละฮะกองหน้าเขายังขึ้นไม่ทันแต่เป็นตัว สอดขึ้นมา
Excellent ball over the top.
แล้วจังหวะนี้ฮะกองกลางเก็บบอลได้แล้วอ้าวแล้วฮะบาบูบาบูหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นกราด้าครับซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะ
Real chance. They've gone and scored again. They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
โอ้ โหเป็นจังหวะ สวนกลับเร็วครับแล้วเซนเตอร์ลงไม่ทันฮะ เฉียบคมเลยครับ Rock and Roll จังหวะนี้ครับ
Well, as you can see here, it all starts with a perfectly weighted ball in behind the defenders. And when he gets onto it, he decides to go for power.
เอาละฮะ Rock and Roll นำ ทางด้านของไวกิ้งสองประตู ต่อศูนย์แล้ว
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
ค่อยๆไปฮะเด นิส
So two nil now.
แล้วอุ้ยเดนิสจ่ายอย่างนี้แล้วก็เอาละฮะจะเป็นโต้กลับหรือเปล่าครับแล้วกองหน้าวิ่งแล้วฮะอุ้ยแล้วก็โอ้ โห
And that'll be the goalkeeper's ball.
ด้วย ความเร็วฮะ ฉีกหนีทางด้านของเซนเตอร์ไปได้อย่างสวยงามเลยเมื่อสักครู่นี้แต่ดีฮะในประตูครับออกมารวบไว้ได้ อ่ะแล้วต้องเซตเกมใหม่ครับฟังโอ้
Franco,
โหแล้วโดนจี
another perfect position to read it.
เป็นนัดตัดบอลนะจังหวะนี้อือหือ เชสซี่ยังตัดบอลไว้ได้ครับแล้วเดนิสเติมแล้วครับเชสซี่เห็นแล้วโอ้
Well, on the cusp of half-time, and not a first half that will live long in the memory for the visitors.
โหบอลมัน ไม่ดูด เดนิสครับแต่ ไปดูดทางด้านของคอปเปอร์แทน
Stuart, how about your
เอาละครับลักฮาโดนฟังครับ tackle ไปได้ แล้วทางด้านของกุมต้าวิ่งแล้วโอ้โหโมฮิตจ่ายเลือกเดนิสครับเดนิสจ่ายให้คอปเปอร์ จังหวะนี้โอเคครับคอปเปอร์บอล low สวยครับ แล้วกุมต้าหลุดแล้วจังหวะนี้โอ้โหเหมือนตั้งใจจะจ่ายทางด้านของคอปเปอร์เนาะแต่ว่าบอลไปดูทางด้านของฟรังค์ครับ โอ้โหแล้วจ่ายสวยฮะจังหวะนี้ครับของทางด้าน Rock and Roll แล้วบาบูนโยนลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ครึ่งแรกครับ Rock and Roll ครับสามารถนำทางด้านของ vikings ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหกองหน้าเขาหาช่องดีจริงๆฮะ เคลียร์กันใหม่ครับตอนนี้สกอร์สามประตูต่อศูนย์ เยราฟครับ เอาไงครับยาราฟ ยาราฟกลับไปที่คุมต้าไปที่ฟรังครับโมฮิต ยังขึ้นเกมกันไม่ได้แล้วอาจารย์เป่าหมดเวลาฮะ ไวกิ้งบุกไม่ได้เลยนะครับนะอัตราการบุกศูนย์เลยฮะส่วนทางด้านของ Rock and Roll ครับบุกห้าเป็นประตูสามนะครับ ค่อนข้างที่จะเฉียบคมเลยทีเดียวครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ เอาละครึ่งหลังได้เริ่มต้นครึ่งแล้วครับ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะแล้วเป็นทางด้านของ vikings ครับได้เคลียร์ มาที่ thankzaki ครับจ่ายไปที่ยาดาฟ โอ้โหแล้วไม่ดีแล้วฮะจังหวะนี้จะโดนโต้กลับเร็วแล้วแชสซี่ครับ จ่ายไปที่ด้านทางหน้าของ เดนิสครับ มาที่แชสซี่แชสซี่เอาไงฮะ แชสซี่มาที่ฟรังฟรังไปต่อที่โมฮิตครับแล้วคอปเปอร์ขอบอลแล้วแล้วโมฮิตลูกนี่คอปเปอร์บอลลงแล้วโอ้โหยังยิงไม่ได้ฮะ โอ้โหเซนเตอร์ฮะตามประกบคอปเปอร์ไม่ปล่อยเลยฮะ เอาละครับแล้วลูกนี้มาสวยด้วยครับไม่ล้ำด้วยนะฮะ เอาละฮะหลุดมาอย่างนี้แล้วเปิดเข้ามาโอ้โหรีบไปหน่อยครับทางด้านของปีกขวาครับ โอเคคูโซ่ครับเปิดมาใหม่ครับคูโซ่ นาฟเก็บได้แล้วไปกันที่แชสซี่มาที่เดนิสครับเดนิสพยายามจะเข้ากลางแล้วจังหวะนี้อุ้ยโดนสกิดหน่อยนึงเอาแล้วโมฮิตฮะลั่นฮะ จังหวะนี้เล่นเร็วแล้วครับกองหน้ามาแล้วฮะ จังหวะนี้เอาไงครับแล้วตัดสินใจยิงโอ้โหบอลกระเชาะครับ มาที่เดนิส เดนิสเปิดเปลี่ยนด้านเลยครับมาที่กุมต้า กุมต้าเอาบอลลงให้ฟรังครับฟรังรอเพื่อนเซตตำแหน่งแล้วจังหวะนี้เปิดสวยฮะมาที่เดนิสแล้วจังหวะนี้ ถือว่าเป็นการสั่งการในประตูที่ดีเลยครับ ออกมาตัดบอลได้ก่อนแล้วจังหวะนี้เอาไม้ฮะ โอ้โห แล้ว speed วิ่งควบคู่กับโทนาฟแล้วเก็บได้ด้วยฮะ ทางด้านของกองหน้าของ Rock and Roll ครับ แล้วจังหวะนี้จะพลิกแล้วติดแชสซี่อีกแล้วฮะ บอลอยู่ที่โมฮิตโมฮิตบอลโลหนีไปได้แล้วมาทางด้านของกุมต้าแล้วจังหวะนี้หลุดเลยฮะ เอาละกุมต้าพาบอลขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นฮะ กุมต้าพยายามรอเพื่อนจังหวะนี้โอ้โหแล้วจ่ายไม่ดีฮะ โอ้คอปเปอร์เสียการเลยฮะ รอบอลในกรอบเขตโทษแต่ว่าไม่ได้บอลนะ เอาละครับมาใหม่ฮะ จีเมนัสเซตบอลจังหวะนี้โอ้โห ติดอันแชสซี่ฮะ มาซิกกันใหม่ที่โทนาฟที่ thankzaki ครับ thankzaki โยนไปให้ทางด้านของกุมต้าแล้วจังหวะนี้เอาบอลลงสวยครับกุมต้า มาที่โมฮิตครับ โมฮิตเห็นเดนิสเติมมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเดนิสเกี่ยวบอลลงได้สวยแล้วจังหวะนี้กำลัง dribbling ฮะ ไปไม่ได้ส่งกลับที่แชสซี่โมฮิตจ่ายให้กับทางด้านของโอ้โหเดนิสครับ คุกคลิกลูกนี้แล้วเอาจนได้ครับ เอาละฮะ vikings ตีไข่แตกมาได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อสามครับ เริ่มกันต่อแล้วฮะ อุแล้วเปิดยาวลูกนี้เก็บบอลสวยครับคูโซ แล้วเปิดออกมาทางด้านริมเส้นฮะกองหน้าเขายังไม่เข้าสู่ตำแหน่งเนาะ แล้วเดนิสตัดบอลได้ฮะแล้วโทนาฟเปลี่ยนด้านโอเคฮะมาที่ทางด้านของเดนิส แชสซี่ครับพึงบอลแล้วมาที่ฟลังครับฟลังไปที่โมฮิต โมฮิตยังหาจังหวะขึ้นเกมไม่ได้ฮะแล้วค่อยๆกระจายกันไปมาที่เดนิสใหม่ครับ โอ้โหปิดกันดีครับ Rock and Roll จังหวะนี้อาร์ฮะเดนิสได้บอลแล้วมาที่โมฮิตแล้วคอปเปอร์หลุดแล้วขอแล้วฮะเอาแล้วโอ้โหติดส้นฮะอ้าวออฟไซด์ไปก่อนครับ เกือบฮะเกือบ พยายามไล่บี้แล้วฮะกองกลางของ vikings แล้วเดนิสเห็นช่องจ่ายให้กุมต้าลูกนี้สวยครับกุมต้าไหลกลับมาที่คอปเปอร์คอปเปอร์ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาละฮะ vikings ตีตื้นมาเป็นสองประตูต่อสามแล้วครับ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหมครับสำหรับในเกมนี้ เอาละฮะ แล้วโอ้โหแล้วจ่ายตัดลูกนี้ค่อนข้างที่จะสวยครับทันไหมครับเนี่ย ไม่ทันครับโอ้ vision การจ่ายบอลถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ บอลอยู่ที่โทนาฟครับ เดนิส แชสซี่ฮะไปที่ฟังครับทางด้านกองกลางทางด้านขวา มาที่ยาดาฟครับ ยาดาฟไปไม่ได้ครับ อ่าแล้วพลิกจนได้ฮะแล้วกุปต้าฟังโดนบีบครับฟังพื้นที่เหลือน้อยแล้วโอ้โหจ่ายอย่างนี้อันตรายฮะโอเลเชสซี่ครับมงได้ โทนาฟจ่ายไปที่เดนิสเดนิสกลับมาที่แชสซี่ครับโมฮิตเห็นช่องแล้วโอ้โหคอปเปอร์ครับสวยจังหวะนี้แล้วคอปเปอร์โอ้โหกำลังจะง้างเลยฮะแล้วครับเป็นจุดโทษฮะของ โอ้โห โกฟครับ โกช โอเคอ่ะ คอปเปอร์ให้จะยิงจุดโทษลูกนี้ยังไงฮะคอปเปอร์ คอปเปอร์ค่อยๆซอยแล้วชิปไปที่มุมแล้วโอ้โห ไม่ได้ฮะโอ้โหในประตูของทางด้านของ Rock and Roll เซฟไปได้จังหวะนี้ โมฮิตเปิดเข้าไปใหม่ครับโอ้โหยืนตำแหน่งได้ดีแล้วครับสำหรับ ทางด้านของ Rock and Roll ฮะ แล้วจังหวะนี้จะโต้กลับเร็วไหมอ้าวช้าแล้วฮะแล้วโดนโมฮิต ส่งให้กับเดนิสครับ คอปเปอร์มาที่เดนิสเดนิสจ่ายให้กุมต้าฮะกุมต้าพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว ยังครับยังไม่มีอะไรครับโอ้โหเคลียร์ดีครับ โดนเสียแล้วครับแล้วบอลอยู่กับบาบู บาบู มากับลังกาแล้วโอ้โหยังไม่ได้ฮะทางด้านของ Rock and Roll เริ่มที่จะเชื่อมบอลไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ตั้งแต่โดนตีตื้นมาที่สามประตูต่อสอง เอาละครับยาดาฟเก็บบอลไปที่กุมต้า แล้วฟรังฟรังพยายามเบียดแล้วโอ้โหอ้าวติดกุมต้าแล้วโมฮิต โชเดียสกัดไว้ได้ฮะฟรังเข้ามาลองจังหวะนี้ เซกันใหม่ครับบอลอยู่ที่ thankzaki ไปที่ยาดาฟ มาที่ฟรังฮะ กุมต้าครับไฮฮะแชสซี่แล้วแชสซี่เห็นคอปเปอร์ฮะเกือบไปครับ โอ้โหเซนเตอร์ของ Rock and Roll ยืนดีแล้วฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ บอลอยู่กับเดนิสครับ อ้าวแล้วไม่เข้าใจครับโอ้โหแล้วบอลมันชนกันนะฮะ แล้วหลุดมาด้วยครับคูโซคูโซตั้งใจจะชิปโทนัสเก็บได้ฮะ มาที่โมฮิตโมฮิตเห็นแล้วโอ้โห โดนดักไว้ได้ก่อนครับแล้วก็ ลัฟฮาครับลักฮา ฟรังสกัดไว้ได้แล้วมาที่โมฮิตครับโมฮิตเห็นคอปเปอร์หลุดแล้วคอปเปอร์ขอแล้วโอ้โหไปแล้วคอปเปอร์คอปเปอร์เอาหลังบังฮะแล้วจังหวะนี้วิ่งฉีกหนีแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหดราม่าจัดๆเลยฮะตอนนี้ตีเสมอมาเป็นสามประตูต่อสามแล้วครับด้วยเวลาที่เหลืออีกสองนาทีครับจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมฮะโอ้โหแล้วบอลไม่ออกบอลไม่ออกบอลไม่ยอมออกแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้ว thankzaki ครับสกิดไว้ได้โทนัฟเก็บครับ มาที่เดนิส เดนิสคอปเปอร์วิ่งทำช่องแล้วโอ้โห แล้วจังหวะนี้เอาละฮะ Rock and Roll จะสวนแล้ว Rock and Roll มาสวยฮะแล้วติดโทนาฟครับโอ้โห สกัดไว้ได้โอเคเลยฮะ มาที่โมฮิตโมฮิตไปที่เดนิสเดนิสคอปเปอร์ขอแล้วครับคอปเปอร์ขอแล้วเดนิสโอ้โหจังหวะยังล้ำหน้าอยู่ครับแล้วจังหวะนี้เอาละฮะคอปเปอร์คอปเปอร์โอ้โหจาน โอ้โหอาจารย์เป่าก่อนครับโอ้โหเกือบฮะคอปเปอร์เกือบได้โอกาสสุดท้ายครับ โอ้โห มาในครึ่งหลังครับ ทางด้านของ vikings ฮะ ได้ยิงทั้งหมด สี่ครั้งเนาะเป็นประตูสามฮะโอ้โหถือว่าเป็นการตีไล่ตีเสมอที่แบบ โอ้โหเหนื่อยกันทั้งสองทีมเลยฮะ แล้วก็ ในภายหลังนะครับเนาะในภายหลังเนี่ยก็ได้มา เจอว่าเฮ้ย เนี่ยนะครับ ทางด้านของ Rock and Roll ครับได้ถอนตัวออกจากลีกไปแล้วนะครับแต่ว่ามาเล่นเพื่อความสนุกสนานครับเพราะว่ามีนักเตะหลายๆคนเลยครับที่ไม่ได้รีจิตเข้ามาในลีกครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ